สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยนอกจากขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า ที่เข้ามารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะ มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้ามื้อนี้วันที่สองเดือนห้า วันพฤหัสเราจะมาพบกับแนวทางของแอนจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจะสำหรับ วันพุธวันที่หนึ่งเดือนห้านี่ลาวพัฒนา ปิดไปเนาะ อ่ะมาออกวันที่สองนะจ๊ะ สำหรับ ลาวพัฒนาผลสรุปลาวพัฒนาของงวดก่อนจากก่อนสิไปรับชมวันที่สองเดือนห้ากะเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่ที่ผ่านมากันก่อนจะแนวทางของเฮาให้ตัวใดไปกะ เพื่อจะได้เข้าใจกันจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้เข้าใจกะสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้า สำหรับวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่ สุดเด่นให้ไปที่เด่น สามเจ็ด วิ่งลูดจ้า สำหรับผลจะหกตัวคือเจ็ดสองสี่สามห้าหนึ่ง สำหรับล่างหกตัวจ้าเจ็ดสองเข้ากันไปตรงๆจ้าอันนี้คือล่างหกตัวเด้อจ้าเด้อสำหรับลาวพัฒนาแอดจอยขอสรุปสองแบบละกันเนาะจะสำหรับเลขล่างจะมีล่างหกตัวเนาะเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี บางที่บางพื้นที่อาจจะแตกต่างกันไปเนาะจ้าอันนี้ก็ถือว่าบ่ว่ากันเนาะเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดมาจะสำหรับล่างหกตัวมาตรงตรงตัวเน้นเต็มเต็มเด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดมา สำหรับล่างสำหรับเลขล่างจะล่างทั่วไปนั่นคือสุดสี่ตัวนั่นเองเราจะออกสี่สามจับคู่เข้าไปที่ตัวกลับสามสี่โอ้โหลาวพัฒนาสู้นี่มาเลขพี่น้องอย่างเดียวเลยแล้วจ้าอ่ะก็ถือว่าปัง สามสี่เด่นสามลูกสามมา สำหรับบนจ้าสามหาหนึ่งสามตัวบนคือสามหาหนึ่งสองตัวบนคือหาหนึ่งอันนี้พลาดไปเนาะ อ่ะสำหรับสุดสามตัวของเฮาพลาดไปเนาะจ้าอันนี้แอดจอยให้ โอ้โหหกสามหา มาสามหาหนึ่งอันนี้คือผลสรุปลาวพัฒนาของวันที่ยี่สิบเก้าวันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่ที่ผ่านมาแนวทางของเราตามนี้เลยนะจ๊ะแนวทางของเรามา สองตัวล่างทั้งล่างชุดหกตัวแล้วก็ล่างชุดสี่ตัว เนาะส่วนสุดสามตัวพลาดไปจ้ะอ่าสำหรับลาวพัฒนาถือว่าเขาหกงวดติดจ้าโอ้โห ปังเด้อค่ะเด้อเขาหกงวดติดเลยเนาะจ้ะอ่าเมื่อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับลาวพัฒนาของวันที่สองเดือนห้าเดือนใหม่สำหรับลาวพัฒนาของเฮาเมื่อนี้กะเป็น วันแรกของเดือนเนาะจ้ะอ่ะถ้าจำบ่ผิด เนาะ สำหรับ แนวทางของเราสีเดินดีหรือบ่สีมาตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันจะรับชมไว้เป็นแนวทางจะถ้ามักถ้าชอบจังไดก็จังคอยตามด้วยจะเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบกับ สามารถปล่อยผ่านได้จะไอ้จอยก็คำนวณให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันว่าจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าวันที่หนึ่งปิดไปมื้อหนึ่ง ปิดไปมื้อหนึ่งมื้อนี้ตามกันต่อจะสีมาให้ตามสูตรหรือบ่เนาะจ้าโอ้โห ปิดไปซะ หนึ่งวันเลยเนาะจ้ะ สำหรับ มื้อนี้ให้ไปที่เด่นสองกับแปดวิ่งรูดจ้ะสำหรับสุดเด่นหวดก่อนก็มาสุดเด่นเต็มเต็ม อ่าสายวิ่งสายรูดจะสองกับแปดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปรูดได้จ้าจับคู่สองมี สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด ตามด้วยสองแปด สองแปดคือคู่เด่นเลยสำหรับเด่นแปดวิ่งรูดแปดจับคู่ไปที่แปดเก้า ตามด้วยแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสามโอ้ตัวหนังสือไหม ตามด้วยแปดสี่ อ่านี่คือชุดเด่นจ้า สำหรับตัวกันอย่าลืมเบิกชุดกันด้วยด้วยจ้าเด้อ ตัวกันจำให้ สามเจ็ด สามเจ็ดแอร์จอยกลับมาเขียนห้าเจ็ดพะนะ ขอโทษขออภัยหลายๆเขียนผิดเนาะจ้ะเนาะขอโทษขออภัยหลายๆด้วยจ้ะเด้อขอแก้ไขก่อนนิดนึง อ่าสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยสูตรแรกจะแอดจอยลงหายไปแล้วเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดหาแนวทางรัฐบาลไทยบ่เจอหรือว่าถ้าสนใจก็ สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยนะจ๊ะสำหรับรัฐบาลไทยสูตรแรกจะสูตรที่สองก็เจอกันมื้อนี้ตอนเช้าๆจ้าสำหรับสูตรแรกก็แอดจอยลงไปให้ก่อนหน้านี้แล้วเนาะถ้าสนใจก็ฝากรับชมฝากติดตามด้วยละกันเนาะจ้ะเผื่อมีตัวหมักตัวชอบเนาะจ้ะ สูตรกันสามเจ็ด สามแปด เดี๋ยวเด้อสามแปดแปดสามนี่ตัวเดียวกันเนาะชุดเด่นมีแปดสามเนาะจ้ะ สำหรับสูตรการเนาะแอดจอยจับให้ สามคู่เนาะจ้ะมีสามเจ็ด สามหกจ้ะเพราะว่าสามแปดแปดสามนี่คือตัวเดียวกันอยู่ชุดเด่นเนาะตามด้วยสามเก้า ถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มักตัวได้ชอบตัวได้กลับไปกลับอยู่แล้วเนาะจ้ะสำหรับสามตัวสามแปดสอง สองเจ็ดสอง ศูนย์แปดเก้า แปดสองสี่ อ่า นี่คือสูตรสามตัวบนสำหรับตัวเน้นจ้า สามตัวแอดจอยขอเน้นไปที่ สองเจ็ดสองเลขหาม สามเดี๋ยวนะ แปดสองสี่ละกันจ้า สำหรับสุดกันสามเจ็ดสามหกสามเก้าเน้นไปที่สามหก แปดสามสุดเด่น ตามด้วยแปดสี่ สองเจ็ด สองหก สำหรับลาวพัฒนาเมื่อนี้ก็ตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าเผื่อมีตัวมักตัวชอบจังค่อยตามจ้าถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าคำแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าคนละไลค์คนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งไว้รอจ้าแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทุกวันจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน แอดจอยกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า